สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคย ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มประกันสังคมทุกมาตรา ที่ในเดือนสิงหาสำหรับคนที่เป็นสมาชิกเก่า ก็ได้รับเงินเยียวยากันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีบางคนที่เข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ทั้งๆที่เราทำถูกต้องทุกอย่างนะคะ ตรงนี้สามารถทบทวนสิทธิ์ได้ ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่าใครบ้างที่มีคุณสมบัติที่จะทบทวนสิทธิ์ได้ โดยจะเริ่มทบทวนสิทธิ์ได้ในวันที่หนึ่งกันยายนนี้แล้วนะคะ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มาตราแรกก่อนเลย มาตราแรกก็คือกลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ คือใครก็ตามที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม แต่ว่าจะต้องอยู่ใน เก้า กิจการที่รัฐบาลสั่งปิดเท่านั้นนะคะ โดยคำว่า เก้า กิจการตรงนี้เขาจะดูจากข้อมูลที่ทางบริษัทเราเนี่ยได้ลงทะเบียนไว้นะคะ เช่น บางบริษัทตั้งอยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดก็จริง แต่บังเอิญจดทะเบียนสาขาอยู่ในจังหวัดอื่น ตรงนี้เราก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยู่ในกลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ อันดับแรกคือลองถามนายจ้างก่อนนะคะว่าเขาได้ส่งชื่อเราไหม นายจ้างได้ไปแก้ไขเรื่องการจดทะเบียนสาขาเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ถ้านายจ้างยื่นเรื่องเรียบร้อยแล้ว แต่เรายังไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ เราสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นสำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ ทีนี้เรามาดูกลุ่มต่อไปค่ะ ก็คือกลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า กลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า นี่เขาจะยึดพื้นที่สมัครเป็นสำคัญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สมัครประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม ภายในเดือนกรกฎาคม หกสี่ นี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ คราวนี้เรามาดูกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่เลย นั่นก็คือกลุ่มประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นั่นเอง เดี๋ยวน้อยจะแบ่งออกเป็นแยกย่อยนิดนึงนะคะ เพื่อง่ายแก่การเข้าใจ เรามาดูกันที่ สิบ จังหวัดแรกก่อนนะคะ สำหรับกลุ่ม สิบ จังหวัดแรกคนที่สามารถทบทวนสิทธิ์ได้ ก็คือจะต้องสมัครภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม และจ่ายเงินภายใน สิบ สิงหาคมเท่านั้นนะคะ ส่วนกลุ่มที่สอง ตรงนี้จะเป็นกลุ่ม สาม จังหวัดบวกกับ สิบหก จังหวัดนะคะ คือคนที่อยู่ใน สาม บวก สิบหก จังหวัดที่เป็นสมาชิกเก่า เขาจะตัดว่าเราสมัครและจ่ายเงินภายในวันที่ สาม สิงหานะคะ ตรงนี้ถ้ายังไม่ได้รับสิทธิ์สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลย ส่วนคนที่อยู่ใน สาม บวก สิบหก จังหวัดที่สมัครใหม่ภายในเดือนสิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่เพิ่งปิดรับสมัครไป ตรงนี้เขาจะถือว่าเราเป็นสมาชิกใหม่นะคะ ยังไม่ต้องยื่นทบทวนสิทธิ์ แต่ให้เรารอเช็คสิทธิ์ก่อนนะคะ ซึ่งวันเช็คสิทธิ์ก็น่าจะเป็นเร็วๆนี้ ให้เราเช็คสิทธิ์ให้เรียบร้อยก่อนว่าถ้าเราไม่ได้รับสิทธิ์แล้ว เราค่อยยื่นทบทวนสิทธิ์อีกทีนึงนะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าจะยื่นทบทวนสิทธิ์ไม่ทัน เพราะว่าเขาสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบ กันยายน เป็นเวลา หนึ่ง เดือนเต็มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมีเวลายื่นทบทวนสิทธิ์แน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วง และจากที่มีหลายๆคนที่สอบถามเข้ามาว่าเราสมัครวันที่ สาม สิงหาพอดีเลย จ่ายเงินวันที่ สาม สิงหาแต่เช็คสิทธิ์แล้วยังไม่ได้รับสิทธิ์ ตรงนี้นายแนะนำนะคะว่าสำหรับคนที่สมัครช่วงวันที่ หนึ่ง สอง สาม สิงหาเนี่ย เดี๋ยวให้รอดูอัปเดตรอบนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วลองเข้าไปเช็คสิทธิ์นะคะ เพราะบางทีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจังหวะการนำส่งเงิน คือเราจ่ายเงินวันที่ สาม สิงหาก็จริง แต่เงินบางครั้งมันยังเดินทางไปไม่ถึงประกันสังคมนะคะ เขาก็อาจจะยังคิดว่าเราอยู่ในกลุ่มสมาชิกใหม่อยู่ ตรงนี้คือน้อยอธิบายคร่าวๆก่อนนะคะ เพราะว่าหลักการจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องอยู่ในขั้นตอนของเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวรอน่าจะเร็วๆนี้น่าจะมีการอัปเดตสิทธิ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ให้ทุกคนเข้าไปเช็คสิทธิ์ก่อน ถ้าเกิดว่าเราขึ้นว่าได้รับสิทธิ์ตรงนี้ก็รอรับเงิน ห้าพัน บาทได้เลย แต่ถ้าเกิดขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ทั้งๆที่เราทำถูกต้องถูกตามเงื่อนไขสมัครและจ่ายเงินในระยะเวลาที่กำหนด ตรงนี้ก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยค่ะส่วนหลักฐานการทบทวนสิทธิ์ตอนนี้นะคะ เท่าที่ประกันสังคมแจ้งมาก็คือใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น ส่วนรายละเอียดว่าจะทบทวนสิทธิ์ยังไง เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง แล้วน้อยจะรีบนำมาแจ้งให้ทุกๆคนได้ทราบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ